สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ สิบเอ็ดโมงเช้าเก้านาฬิกา หมอลำเดินทางมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคืนนี้นะครับเขาทำการแสดงอยู่ที่ บ้านดงมะเอกครับตำบลพ้นทองครับพี่น้องอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมครับงานแรกของอำเภอเอ้ยงานแรกของจังหวัดนครพนมครับทีมงานมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอานมครับมองเข้างานเด้อพี่น้องนะครับเข้าคางวัด พระธาตุเรนูนครนะครับ เข้าตรงมาเรื่อยๆตรงซื้อคิงนิงคิงนิงมาเรื่อยๆนะสิมาต่ำงานพอดีนะครับ สำหรับพี่น้องที่จะเดินทางมามือนี้นะครับคนหลายเด้อพี่น้องนะครับเพราะเป็นงานฟรีนะครับ มาก่อนในนั่งหน้ามาซาได้นั่งหลังมือว่านขยายสังขยายสังกะสีไปสามเทือครับ จนบ่มีหม่องนั่งครับพี่น้องเนาะ สวัสดีสี่สิบเอ็ดท่านครับ สวัสดีพี่น้องผู้มักในเสียงร้องเสียงล่ำ ผู้มักมวนมักซืนมักโฮมักเซลครับนะครับคืนนี้ชมฟรีนะครับนะครับเข้ามาแล้วก็กดแชร์ให้บ่าวนนท์นำนะครับ เสียงบ่ค่อยมีแล้วตากฝนเมื่อคืนนี่ฝนตกนอนอยู่น้ำท่วมเปพี่น้องเอ้ยตกคักตกเนี่ย พะวึงมาแล้วพะวึงมาหอดแล้ว ตอนนี้ข้อความหน้าเพจไม่ขึ้นนะครับถ้าพี่น้องทักมา ข้อความหน้าเพจบ่าวนนท์บ่ขึ้นเอาขึ้นแล้วสวัสดีแม่ละไมครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องทักทายกันได้เมื่อคืนผู้ใดเบื้องไล่สดในกลุ่มปิดแน่นะครับหนึ่งหมื่นแปดพันคน สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีนะครับขอบคุณพี่น้องปองป่ายสุบูสุคนครับ เข้ามาแล้วกดแชร์นะครับหมอลำมาฮอดแล้วบริจกตาครับ คืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่ บ้านดงมะเอกครับตำบลพลทองเด้อพี่น้องอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับ สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายน้ำนะครับมาบนอมาบนอข้ามแม่น้ำโขงมาบนอทางฝั่งซ้ายเฮา เป็นงานชมฟรีนะครับคืนนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ในวัด โอ้ย สิพ่อนางบนอเบิ่งลัดตรงมาเรื่อยๆตรงซื้อคิงนิ่งมาเลยนะครับสิต่ำกับวัดพอดีนะครับวัดศรีคนเมือง บ้านดงไม้เอกครับ มองจอดรถนะครับเพิ่นเตรียมไว้โรงเรียนเด้อถ้าถ้าพี่น้องมานี่บ่ต้องเอารถมนเข้ามานะครับจอดรถที่โรงเรียนสนามโรงเรียน บ้านดงไม้เอกนะครับแต่ห้องน้ำห้องท่าในวัด เพียบพี่น้องนะครับต้นไม้ก็หลายพร้อมแต่เดินมันแคบ เดินมันแคบเนาะ เพชรบูรณ์ตกทั้งวันทั้งคืนเลย คอนวอยคอนวอยก็บ่สำบายอายคอคอแคกๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวตนเพิ่น หมอลองหมอลำก็คือการล่ำใส่ฝนแม่ป้าดหัวหน้าสู่บักคักเมื่อคืนผู้ใดเบิ่งไลฟ์สด ห้าทุ่มฝนตกบักแห้งแล้วยังเตยใส่ฝนบ้าพี่น้องทั้งกรมราไสกับบหนีเด้เต็มสนามอยู่คือเก่าบ้าสะอ่อนเพิ่นบักคักขนลุกเลยเมื่อคืน บาด